สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะมีแหล่งเรียนรู้รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่บนถนนราชดำเนินนะคะ ที่นี่ค่ะมีการรวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับกรุงรัตนโกสินทร์ที่ครบถ้วนสมบูรณ์แบบที่สุดในประเทศไทยนะคะ มาใช้เวลาเพียงแค่1 ชั่วโมงครึ่งเป็นอย่างน้อยในการมาศึกษามาเรียนรู้ ก็จะได้ข้อมูลกันไปครบถ้วนในอาคารนิทรรศน์รัตนโกสินทร์แห่งนี้ วันนี้ช่วงโต๊ะข่าว ETV ได้รับเกียรติอย่างดียิ่งนะคะ จากคุณอุปถัมภ์นิสิตสุขเจริญ ท่านเป็นผู้อำนวยการอาคารนิทรรศน์รัตนโกสินทร์ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในช่วงนี้ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผอ.คะ
สวัสดีครับ
ภายในอาคารนิทรรศน์รัตนโกสินทร์เมื่อเข้ามาชมแล้วเนี่ยจะได้มาเรียนรู้ในเรื่องไหนยังไงบ้างนะคะ
จะเป็นแหล่งที่รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องความภาคภูมิใจนะครับ มรดกทางวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ของประเทศไทยนะครับ แล้วก็รวมถึงแหล่งท่องเที่ยวและอื่นๆอีกมากมายที่น่าสนใจในยุครัตนโกสินทร์ครับ
ค่ะมีจัดแยกออกไปเป็นโซนๆไหมคะว่ามาแล้วจะต้องไปจุดไหนอย่างไรก่อนแล้วมีอะไรให้ชมกันบ้างอะค่ะ
ครับ ครับก็เริ่มตั้งแต่ทางเข้าเลย เราจะเป็นแห่งแรกเลยนะครับ ที่จะมีโถงต้อนรับที่มี interactive เล่นกับผู้ชม คือถ้านักเรียนเข้ามาเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาเล่น
ค่ะ
interactive กับจอขนาดใหญ่ของเราเป็นจอ LED ซึ่งก็จะเป็นเนื้อเรื่องเรื่องราวเกี่ยวกับรัตนโกสินทร์นี่แหละครับ
ค่ะอันนี้เป็นจุดแรกที่จะได้พบเจอกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับจุดแรกก็จะสร้างความประทับใจตั้งแต่จุดแรกเลยครับ
พอมาจากจุดนี้แล้วจากนั้นจะเดินต่อไปเนี่ยจะไปเห็นอะไรกันบ้าง
เนื้อหานิทรรศการเราจะแบ่งออกเป็น 7 ห้องนะครับซึ่งก็แต่ละห้องก็จะรวบรวมเรื่องราวต่างๆ
ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มสมัยก่อตั้งกรุงรัตนโกสินทร์เริ่มสร้างพระบรมมหาราชวัง ตั้งแต่วางเสาหลักเมืองครั้งแรกเลยนะครับ
ค่ะในรูปแบบของการชมนี่จะเป็นในลักษณะแบบไหนยังไงอะคะ
เนื้อหานิทรรศการที่เรานำมาเสนอทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันจะเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ ประเพณี วัฒนธรรม ซึ่งมันเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ของคน วิวัฒนาการอารยธรรมของคนเพราะฉะนั้นเนี่ยรูปแบบการนำเสนอเราจะนำเสนอดึงคนผู้ชมเนี่ยนะครับย้อนกลับไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆนะครับเข้าไปรู้สึกเลยว่าเหมือนกับตัวเองได้กลับมานั่งอยู่ในบรรยากาศนั้นๆเลยนะครับเราใช้ตั้งแต่สื่อที่เป็นสีเสมือนจริงสีมิติในห้องรัตนโกสินทร์เรืองโรจน์
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็จะนำผู้ชมย้อนกลับไปเมื่อสมัยแรกเลยเรามาข้ามจากฝั่งธนบุรีมา
ค่ะ
บางกอกเนี่ยนะครับเริ่มวางเสาหลักเมืองมีการก่อสร้างพระบรมราชวังเนี่ยก็จะไปสัมผัสบรรยากาศแบบนั้นเลยครับ
ค่ะจุดนี้นี่จะใช้เวลาในการเข้าชมอยู่นานไหมคะ
ก็ประมาณ10 กว่านาทีครับ
เสมือนกับว่าย้อนเวลากลับไปณตอนนั้นหลายคนก็ไม่ได้อยู่ในช่วงเวลานั้นใช่ไหมคะแต่ว่ามาที่นี่ก็เสมือนกับว่าได้มาเรียนรู้แล้วก็ซึมซับความรู้สึกตรงนั้นเลย
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับน่าจะเป็นที่เดียวนะครับในประเทศไทยที่แบบ4มิติแต่ทีนี้เรื่อง4มิติยังไงเนี่ยขอให้มาดูกันเองดีกว่าเพราะว่าถ้าเล่าไปเดี๋ยวจะไม่ตื่นเต้นนะครับเราก็จะมี
ค่ะ ค่ะ
เทคนิคที่แบบค่อนข้างตื่นตาตื่นใจพอสมควร แล้วก็หลังจากนั้นออกมาก็จะเป็นห้องเกียรติยศแผ่นดินสยาม จะเป็นห้องที่ต่อเนื่องกันเมื่อเราเริ่มมีการวางรากฐานบ้านเมืองนะครับ มีการขุดคูเมืองอะไรต่างๆ มีการสร้างพระบรมราชวังเนี่ยพระบรมราชวังเนี่ยจริงๆแล้วอาจจะยังไม่ทราบว่าจริงๆเรามีเรื่องของศาสตร์ เรื่องของศิลป์เรื่องของภูมิปัญญาเรื่องของปรัชญาในการสร้างพระบรมราชวังนะครับ ว่าหมู่พระปราสาทแต่ละองค์เนี่ยแต่ละหลังเนี่ยนะครับมีที่มาที่ไปเราสร้างอย่างนี้เพราะว่าอะไรตามความเชื่ออะไร แล้วก็มีการจัดวางผังของพระบรมราชวังแบ่งออกเป็นพระราชฐานชั้นนอกชั้นในชั้นกลางนะส่วนในห้องเกียรติยศแผ่นดินสยามเนี่ยก็จะเป็นครั้งแรกเลยในเมืองไทยที่เราจะจำลองพระบรมราชวังอย่างเรียกว่าสวยงามและก็ละเอียดพระบรมราชวังในยุคปัจจุบันเนี่ยมีความวิจิตรสวยงามขนาดไหนนะครับถัดจากนั้นเนี่ยเราจะมาเรียนรู้เรื่องประวัติของพระแก้วมรกตจริงๆคนไทยรู้จักพระแก้วมรกตมานานนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยน้อยคนที่รู้ว่าพระแก้วมรกตอยู่ในเมืองไทยนะครับอยู่ลำปางอยู่ที่เชียงใหม่อะไรพวกนี้ครับก่อนที่จะมาอยู่ที่กรุงเทพครับถัดจากห้องเกียรติยศแผ่นดินสยามก็จะเป็นห้องเรื่องนามมหรสพศิลป์การวางโครงเรื่องเราเนี่ยเราจะวางให้ต่อเนื่องของเนื้อเรื่องเนี่ยสอดคล้องกันไปนะครับมาเรื่องนามมหรสพศิลป์เมื่อมีการฟื้นฟูบ้านเมืองนะครับมีการสร้างมีการก่อสร้างเรื่องของพระบรมราชวังฟื้นฟูบ้านเมืองแล้วเราก็มีการฟื้นฟูเรื่องของการแสดงประเพณีวัฒนธรรมต่างๆของกรุงรัตนโกสินทร์เกิดขึ้นมาด้วยนะครับก็มีการย้อนยุคเหมือนกันอันนี้เราจะให้ผู้ชมรู้สึกเหมือนกับเข้าไปได้นั่งสัมผัสการชมมหรสพในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์เลยก็คือเข้าไปเนี่ยไปนั่งอยู่กลางลานจริงๆเตรียมพื้นที่ไว้ให้สำหรับนั่งที่พื้นเลยเหมือนกับไปนั่งดูที่สนามหลวงจริงๆนะครับ
ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะ
เทคนิคที่เรานำมาเสนอก็คือเป็นจอ 360 องศา
โอ้โห
ก็จะรวบรวมเรื่องมหรสพต่างๆซึ่งหาดูไม่ได้ในปัจจุบันนะรวบรวมมาอยู่ในห้อง
ค่ะ
360 องศาเนี่ยครับ
ค่ะจะได้ชมก็ต้องใช้ระยะเวลามากไหมคะ
ไม่นานครับห้องนี้ประมาณ3 นาทีเองครับ
อ๋อ
ก็หลังจากออกจากห้องมหรสพเนี่ยนะครับออกมาบริเวณด้านนอกเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆมหรสพเนี่ยมัน จะดูไกล
ค่ะ
กับทั้งนักเรียนกับประชาชนซึ่งแบบว่าเป็นมหรสพทุกคนจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่แบบทางกรมศิลป์หรืออะไรที่หาดูได้ยากเราก็เลยพยายามจะนำเรื่องเนื้อหาพวกนี้เนี่ยมาพลิกให้มันมีเรื่องสนุกสนุกหยิบเฉพาะประเด็นสนุกสนุกน่าสนใจขึ้นมาให้ผู้ชมดูนะครับตัวอย่างอย่างโขนเนี่ยเป็นศิลปะชั้นสูงเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วโขนเขาไม่มีการพูดเพราะฉะนั้นทุกอย่างนี้เป็นภาษากายหมด
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
ตัวละครในโขนก็มีทั้งยักษ์ทั้งลิงทั้งพระทั้งนางแต่ละคนก็จะแสดงท่าทางที่ไม่เหมือนกันเช่นลิงแสดงท่าโกรธจะเป็นยังไงยักษ์แสดงท่าโกรธเป็นยังไงพระนางอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมาเรียนรู้ตรงนี้เลยเราจะมีท่าต่างๆให้ผู้ชมได้ชม
จากนี้ไปจะได้ชมอะไรอีกคะ
ไปที่เยี่ยมยนต์ถิ่นกรุงครับตรงนี้เนี่ยเพื่อที่จะให้ร่วมสมัยขึ้นมานะครับเราก็ รวบรวมเนื่องจากจริงๆของเรานอกจากเป็นศูนย์การเรียนรู้แล้วเรายังเป็นแหล่งที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยเยี่ยมยนต์ถิ่นกรุงเนี่ยจะรวบรวมแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจทั้งหมดในกรุงเทพนะฮะไม่ใช่ในเฉพาะในรัตนโกสินทร์แหล่งเที่ยวแหล่งกินแหล่งช้อปปิ้งแม้แต่เรื่องของ
ค่ะ
Night Life นะครับเรื่องการท่องเที่ยวในตอนกลางคืนเนี่ยเรายังมีรวบรวมมาให้เลยมีร้านอาหารอร่อยๆที่ไหนบ้างนะครับแล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวตั้งแต่พิพิธภัณฑ์สวนสาธารณะทุกอย่างเนี่ยรวบรวมมาหมดเลย
อืม
แต่ห้องนี้เนี่ยเรามีเทคนิคที่ทำให้มันดูสนุกสนานสำหรับคนที่มาเป็นกลุ่มนะครับก็คือเราจะมีการถ่ายภาพจากกล้องโบราณนะครับแล้วก็นำคนที่มาถ่ายภาพคนที่มาชมเนี่ยนะครับไปเป็นตัวละครในหนังแอนิเมชันของเราเลยก็จะค่อนข้างได้รับความนิยมเพราะว่าคนมาก็จะแบบสนุกสนานเวลาเห็นเพื่อนหรือเห็นตัวเองเข้าไปเป็นตัว
ค่ะ อ๋อ
character อยู่ในหนังครับ
ค่ะแล้วเรื่องราวของพระราชพิธีมีบ้างไหมคะ
มีครับต่อจากนั้นลงมาก็จะเป็นห้อง ลือระบินพระราชพิธีนะครับซึ่งก็จะรวบรวมพระราชพิธีสำคัญสำคัญและก็เป็นที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกนะครับแล้วก็รวบรวมหลายๆพระราชพิธีแต่จะเน้นไปที่พระราชพิธีที่เป็นการให้ขวัญและกำลังใจแก่ประชาชนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ไฮไลท์เลยของเราจริงๆก็มีเรื่องของ พระราชพิธีจดพระนางคันแรกนาขวัญนะครับซึ่งนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรื้อฟื้นเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อให้เป็นกำลังใจกับประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศซึ่งเป็นผู้ทำนาเป็นชาวนาวิธีการนำเสนอห้องนี้เราก็อยากจะให้รู้สึกว่าเราเป็นประเทศที่ผลิตข้าวมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อ่า
เราอยากให้คนรู้สึกว่าเวลาไปยืนอยู่ซึ่งคนกรุงอาจจะมีโอกาสน้อยที่จะไปยืนอยู่บนกลางทุ่งนาซึ่งแบบมีข้าวสีทองฮะเหลืองอร่ามไปทั้งเหมือนเราไปยืนอยู่กลางท้องนาเลย
อ๋อที่นี่จะเป็นแบบนั้นเหรอคะ อ๋อ ค่ะ
มีทุ่งข้าวสีทองอยู่ทั้งห้องเลยเนี่ยเข้าไปจะได้ฟีลลิ่งนั้นเลยแล้วก็เรามีการออกแบบจอฉายภาพให้มันดูเป็นแบบว่าไซโลข้าวเลยเป็นแบบโอ้เราสมบูรณ์มากเรามีข้าวเยอะมากหลากหลายเรื่องของพันธุ์ข้าวด้วย
ค่ะ อ๋ออันนี้ความพิเศษของห้องนี้
ครับผมยังมีพระราชพิธีทางชลมารนะครับเสด็จทางชลมารก็อันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงรื้อฟื้นขึ้นมานะครับเพราะว่าพระราชพิธีนี้เนี่ยจะเน้นเรื่องทำนุบำรุงศาสนานะครับรื้อฟื้นขึ้นมาตรงนี้เพื่อให้ความสำคัญกับเรื่องของพุทธศาสนาครับ
อ๋อค่ะ
ครับผม
วิถีชีวิตล่ะคะได้จะได้ชมกันที่นี่ด้วยไหมคะ
ครับ ก็ถัดจากห้องนั้นนะครับก็จะเป็นเรื่องของสง่าศรีสถาปัตยกรรมนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะพูดถึงว่าเมื่อเรารู้เรื่องของประเพณีเรื่องของวังเรื่องอะไรมาเยอะแยะแล้วเนี่ยเรามาดูกันว่าจริงๆแล้วคนไทยเมื่อสมัยเริ่ม200กว่าปีนั้นนะเราอยู่ที่ไหนกันเราอยู่กันยังไงนะครับแล้วก็มีวิวัฒนาการขึ้นมาอย่างไงห้องนี้ก็จะรวบรวม สิ่งที่คนไทยอยู่กันหลักๆนะครับก็มีตั้งแต่ มีวังนะครับเจ้านายอยู่แล้วก็มีวัด ซึ่งเป็นส่วนที่เป็นส่วนสำคัญของสังคมไทยนะครับแล้วก็มีบ้านเราก็จะย้อนตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เราอยู่กันริมแม่น้ำเลยเป็นเรือนแพอยู่ริมแม่น้ำนะครับจนมามีสร้างอาคารแถวเรือนแถวขึ้นมามีบ้านเดี่ยวบ้านฝรั่งมีสถาปัตยกรรมยุโรปเข้ามานะครับก็จะเรียนรู้โดยการเรียนรู้ตรงนี้เนี่ยเราก็สอดแทรกเรื่องของ interactive ที่ทำให้เด็กนึกจริงๆบ้านไทยนี่จะห่างไกลจากตัวเด็กมากนะครับเด็กจะรู้สึกบ้านไทยแทบจะหาดูไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราก็จะสอดแทรกว่าสมัยก่อนเราอยู่เรือนแพเนี่ยเรามาพายเรือดูกันว่าบ้านในยุคแรกๆเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงนะครับโดยการชมโดยการพายเรือแล้วพอ
อ่า อ๋อต้องพายเรือเองใช่ไหมคะอ๋อ
ต้องพายเรือเองครับถึงจะได้ชมแล้วก็ถัดมาก็คือเรื่องของวิวัฒนาการเรื่องถนนเข้ามาแล้วก็มีรถม้าเราก็อยากให้มาขี่รถม้าเริ่มมีถนนมีร้านค้าเริ่มมีตึกแถว
ค่ะ อืม
แล้วก็มาช่วงหลังๆเนี่ยเริ่มมีรถยนต์เข้ามาก็จะเป็นการขับรถชมบ้านอาจจะเป็นบ้านที่ได้รับอิทธิพลมาเรื่องของการก่อสร้างในสมัยใหม่มีการก่ออิฐถือปูนอะไรอย่างเงี้ยครับอีกอันหนึ่งที่ไม่ลืมเลยถือว่าเป็นการอนุรักษ์ไว้เลยก็คือว่า เรื่องของชุมชนหัตถศิลป์ต่างๆนะครับในเกาะรัตนโกสินทร์เนี่ยนะครับก็จะมีชุมชนโบราณอยู่มากมายนะครับพวกนี้เรารวบรวมขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นการอนุรักษ์ไว้ด้วยแล้วก็ส่งเสริมให้มีการท่องเที่ยวไปที่ชุมชนนั้นๆด้วยนะครับอย่างเช่น
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
ชุมชนบ้านบาทบ้านดอกไม้นะครับชุมชนที่เป็นสังฆภัณฑ์อะไรนะครับหลากหลาย
ค่ะ
ครับ
ค่ะเบื้องต้นก็จะเป็นในกลุ่มชุมชนเกาะรัตนโกสินทร์ก่อนไหมคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงข้อมูลกับของจัดแสดงเพื่อที่จะเวียนเอาชุมชนต่างๆเข้ามาแสดงให้ครบครับ
และหลังจากนั้น อ๋อ ค่ะแล้วนิทรรศการต่างๆเหล่านี้จะมีสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปไหมคะ
มีครับเนื่องจากจริงเนื้อหาที่เรานำเสนอทั้งหมดนี้จะเป็นซอฟต์แวร์เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เนื้อหาบางส่วนเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาได้อย่างเรื่องชุมชนเรื่องสถานที่ท่องเที่ยว
อ่า ค่ะแล้วยังไงถึงได้มีอาคารนิทรรศน์รัตนโกสินทร์แห่งนี้เกิดขึ้นนะคะ
เนื่องจากสำนักงานศิลป์ได้ตัวอาคารนี้คืนมานะครับแล้วก็ต้องการที่จะบูรณะและก็ปรับปรุงแล้วก็ต้องการที่จะให้เป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนนะครับและก็อาคารนี้อยู่ติดกับตัวโลหะปราสาทซึ่งน่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวติดกับลานเจษฎาบดินทร์ก็เลยกำหนดขึ้นมาเป็นว่าเราจะนำเสนอเรื่องอะไรดีนะครับก็ได้ปรึกษาทางสำนักงานศิลป์ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นส่วนที่จะพูดถึงเรื่องของคุณค่าเรื่องของศิลปวัฒนธรรมของยุครัตนโกสินทร์
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็เหมาะสมกับช่วงเวลานี้พอดียุคนี้พอดีว่าเราได้รับอิทธิพลทางด้านละครอะไรมากมายจากต่างประเทศเราไม่มีใครลุกขึ้นมาทำเรื่องของศิลปวัฒนธรรมของประเทศไทยเลยพอดีสำนักงานศิลป์ให้ความสำคัญตรงนี้ก็เลยเกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะกว่าจะให้บริการประชาชนได้มาเยี่ยมชมมาเรียนรู้เกี่ยวกับกรุงรัตนโกสินทร์ตั้งแต่แรกเริ่มจนถึงปัจจุบันแบบนี้ที่อาคารนิทรรศน์รัตนโกสินทร์นี่ต้องใช้เวลาในการดำเนินการรวมถึงศึกษาข้อมูลต่างๆอยู่นานไหมคะ
เราต้องบอกว่าจริงๆตึกนี้เนี่ยเป็นตึกอาคารที่สร้างมา 70-80 ปีแล้วนะครับเรื่องแรกเลยคือการบูรณะอาคารนะครับว่าเราต้องมารื้อผนังรื้ออะไรต่างๆของอาคารเดิมแล้วก็ปรับปรุงอาคารแล้วก็ในระหว่างที่ทำงาน3อย่างไปพร้อมๆกันนะก็คือรื้อบูรณะแล้วก็มีการสร้างอาคารเพื่อที่จะ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่มเรื่องของงานระบบสุขาภิบาลอะไรเข้าไปนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการทำเนื้อหาจัดแสดงกับการจัดแสดงก็จะทำคู่ขนานกันไปเนื้อหาจัดแสดงจะค่อนข้างยากนะครับแล้วก็ค่อนข้างละเอียดพอสมควรเนี่ยเราใช้เวลาประมาณ
ค่ะ
8 เดือนในการที่จะศึกษาค้นคว้าทำเนื้อหาให้ดูง่ายและเข้าใจง่ายสำหรับประชาชนทั่วไปหรือนักเรียนนักศึกษา
ค่ะ
แล้วก็เอามาทำเป็นซอฟต์แวร์ ซึ่งก็มีรูปหลายรูปแบบแต่แอนิเมชันวิดีโอ production อะไรเงี้ยครับเยอะ
ค่ะจุดเด่นๆของที่อาคารนิทรรศน์รัตนโกสินทร์นี่มีอะไรบ้างอะคะ
ที่นี่จะเปลี่ยนมุมมองในการเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์เลยนะครับว่ามาพิพิธภัณฑ์เวลาเดินชมไปเนี่ยจะเพลิดเพลินจนถึงห้องสุดท้ายจะไม่รู้สึกว่าน่าเบื่อทางเราและก็ทางทรัพย์สินเนี่ยตั้งใจอย่างมากว่าอยากจะทำตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็เป็น
ค่ะ
edutainment ครับหมายถึงว่าเป็นการศึกษาในรูปแบบที่สนุกสนานครับ
ค่ะ อ๋อแล้วเวลาในการเปิดให้เข้ามาเยี่ยมชม
เปิดตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับเราจะหยุดวันจันทร์1วันนะครับแล้วก็ถ้าวันอังคารถึงวันศุกร์เนี่ยเราจะเปิดเวลา
ค่ะ
11 โมงนะครับถึง 2 ทุ่ม
โอ้โหดึกนะคะ
ครับอาจจะแปลกใจว่าทำไมถึง 2 ทุ่มเพราะจริงๆแล้วเนี่ย เราอยากจะให้ museum นี้เนื่องจากจริงๆมันมี facility อื่นๆนะครับ museum นี้เนี่ยรองรับคนนักเรียนนักศึกษาหรือผู้คนที่ทำงานนะบางทีเลิกเย็นๆไม่รู้จะไปไหนเนี่ย
ค่ะ
สามารถมาดูนิทรรศการเราได้ก็เลยเลิก 2 ทุ่มแล้วจะเป็นแห่งแรกด้วยที่จะเปิดเป็น
อ๋อ
Night Museum ครับถึงตอนกลางคืน
อ๋อ
เสาร์อาทิตย์เนี่ยเราจะเปิดตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 2 ทุ่มเหมือนกันครับ
ที่ผ่านมาการรวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่เคยมีมาก่อนเหรอคะ
ก็จะมีพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ชาติไทยซึ่งก็จะย้อนไปตั้งแต่สมัยสุโขทัยอยุธยาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนที่เราอยากจะโฟกัสเข้าไปให้แคบแล้วก็ให้มันเด่นชัดขึ้นมาว่าเนี่ยในยุคจริงๆต้องบอกว่าเรายังอยู่ในยุครัตนโกสินทร์อยู่นะครับว่าในยุคนี้เนี่ยมันมีของดีๆมากมายที่ควรจะรวบรวมเก็บไว้แล้วก็ให้เป็นการส่งเสริมให้คนรุ่นเด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้กันสามารถเดินชมได้ตัวเองนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมาเป็นหมู่คณะเนี่ยเราจะมีเจ้าหน้าที่นำชมซึ่งก็จะอธิบายในเนื้อหารายละเอียดให้นะครับแต่ก็ยังสามารถ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
interactive กับตัวนิทรรศการได้
มาเยี่ยมชมมีค่าใช้จ่ายด้วยไหมคะ
สำนักงานทรัพย์สินต้องการจะให้โปรเจกต์นี้เป็นแหล่งเรียนรู้และก็ไม่ได้หวังผลกำไรจากโปรเจกต์นี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนนักศึกษาภิกษุสามเณรผู้สูงอายุจะเข้าชมฟรีครับถ้าเป็นบุคคลทั่วไปผู้ใหญ่ก็จะจริงๆบัตรอยู่ที่200บาทนะครับแล้วก็เด็กอยู่ที่50บาทแต่ในช่วงแรกเนี่ยครับช่วงที่เรา9มีนาจนถึงธันวาเนี่ยผู้ใหญ่จะเก็บแค่100บาทนะครับและเด็กจะเหลือแค่30บาทครับ
ค่ะ ระยะเวลาในการชม ต้องใช้เวลานานแค่ไหนในการชมได้แบบครบถ้วนทั้ง7ห้องเนี่ยค่ะ
ถ้าเป็นการนำชมเนี่ยก็จะประมาณชั่วโมงกับ20นาทีนะครับแต่ถ้าเกิดมาชมเองเนี่ยอาจจะชั่วโมงครึ่ง2ชั่วโมงได้ครับ
มีเฉพาะแค่7ห้องไหมคะที่จะให้เรียนรู้กัน
จริงๆแล้วจะมี9ห้องนะครับเราจะมีอีก 2ห้องซึ่งจะอยู่ในเฟส2แล้วก็จะไปเปิดประมาณธันวาคมครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับเรื่องประเพณีวัฒนธรรมเพลงพื้นบ้านหรือเรื่องของเสื้อผ้าถ้านับไป200กว่าปีนี้โอ้โหแฟชั่นมันเปลี่ยนไปเยอะนะมันจะมีเรื่องที่แบบสนุกสนุกก่อนจะมาถึงยุคที่เราอยู่เนี่ยมันก็มีวิวัฒนาการพอสมควรนะครับนั่นคือห้องวิถีชีวิตและอีกห้องหนึ่งก็คือจะเป็นห้องของ
อ๋อ ค่ะ กับ ค่ะ
พระมหากษัตริย์ไทยนะครับทั้ง 9 พระองค์ครับนอกจากจะเป็นเรื่องของพิพิธภัณฑ์แล้วเนี่ย เรายังมีเรื่องของศูนย์การเรียนรู้นะครับเราจะมีห้องสมุดขนาดพื้นที่ใหญ่พอสมควรแล้วก็มีหนังสือมากมายแต่หนังสือเนี่ยเราจะเน้นเป็นเรื่องของหนังสือที่เกี่ยวกับ รัตนโกสินทร์เยอะเป็นพิเศษนะครับแต่ก็จะมีหนังสือมากมายแล้วก็จะมีส่วนของร้านค้ามีร้านอาหารมีร้านกาแฟนะครับตรงนี้เราจะมีระเบียงกาแฟ
อ๋อ
แห่งแรกที่แบบสมบูรณ์อยู่บนถนนราชดำเนินเลยครับเราจะมีระเบียงกาแฟที่แบบเหมือนถนนชองอลิเซ่ที่ฝรั่งเศสเลยครับ
ค่ะ ชมวิวได้สวยงามเลย
ชมวิวได้สวยงามเลยครับร่มรื่นครับไม่ร้อนครับ
ค่ะพอมืดๆหน่อยชมไฟ
ใช่ ใช่
โหด้านข้างด้านหน้านี่โอ้โหสว่ยงามมากที่บนถนนราชดำเนินแห่งนี้นะคะ
ใช ใช่ครับ ครับผม
ท่านผอ.คาดหวังกับอาคารนิทรรศน์รัตนโกสินทร์ยังไงไว้บ้างคะ
จะเป็นส่วนสำคัญในการที่จะ ดึงให้เยาวชนนะครับเข้ามามรดกทางวัฒนธรรมเราศิลปะหรือแม้แต่วัฒนธรรมอะไรต่างๆให้รู้สึกว่าไม่ได้เป็นเรื่องไกลตัวเกินไปนะครับจะดึงเขากลับมาอยู่ในความภาคภูมิใจเมสเสจที่เราต้องการจะสื่อกับผู้ชมที่เข้ามานะครับเรารู้สึกว่าพอเด็กหรือคนที่เข้าชมเนี่ยพอเดินออกไปแล้วเนี่ยต้องรู้สึกโอ้โหประเทศไทยนี่เราแบบ มีมรดกทางวัฒนธรรมเยอะมากนะครับเราค่อนข้างมีศาสตร์ศิลป์มีปรัชญา มีอะไรมากมายเลยไม่ว่าเรื่องอยู่อาศัยเรื่องการสร้างพระบรมมหาราชวังเรื่องของการแสดงต่างๆเนี่ยมันแฝงอารยธรรมเลยแฝงวัฒนธรรมของเราเข้าไปครับ
ค่ะ ค่ะนักเรียนนักศึกษามาเรียนรู้กันแล้วจะนำไปปรับใช้กับการเรียนในห้องเรียนได้ยังไงบ้าง
เราอยากจะให้เป็นจุดที่จะกระตุ้นให้เด็กสนใจเรื่องเกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมของไทยครับเพราะว่าถ้าไปอยู่ในห้องเรียนบอกว่าวันนี้เรามาเรียนวิชาศิลปะหรือเรียนวิชาประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยนักเรียนจะรู้สึกโอ้อยากเรียนวิทยาศาสตร์มากกว่าอยากเรียนเรื่องนู้นเรื่องนี้มากกว่าแต่ตรงนี้เนี่ยจะเปลี่ยนเลยจะเปลี่ยนมุมมองว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้แบบดูไกลตัวหรือดูไม่น่าสนใจเลยจริงๆมันมีเรื่องน่าสนใจเกร็ดน่าสนใจอะไรอีกเยอะแยะเลยที่อยู่ในเรื่องพวกนี้เราตั้งใจเลยนะครับว่าเราอยากจะให้ตรงนี้เป็นห้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องศิลปวัฒนธรรมของโรงเรียนเลย
ค่ะ
ซึ่งโรงเรียนสามารถจะติดต่อมาขอมีคลาสรูมเล็กๆซึ่งเราก็จะมีพื้นที่ให้นะครับไว้สำหรับเป็นคลาสรูมเกี่ยวกับเรื่องศิลปะวัฒนธรรมประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยสามารถประสานกับเรามาได้เลยครับ
ค่ะก็สามารถที่จะมาเรียนรู้ในความเป็นรากเหง้าของตนเองนะคะเพื่อที่จะก้าวต่อไปในอนาคตอย่างมั่นคงด้วยค่ะโรงเรียนไหนที่สนใจอยากจะมาเยี่ยมชมในอาคารนิทรรศน์รัตนโกสินทร์ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมาก่อนก็ได้นะคะหมายเลขโทรศัพท์ปรากฏอยู่หน้าจอแล้วค่ะรวมถึงดูรายละเอียดเพิ่มเติมในเว็บไซต์นี้ก็ได้เช่นกันนะคะก็มาเรียนรู้กันได้ค่ะทุกๆวันยกเว้นวันจันทร์นะคะในวันอังคารถึงวันศุกร์
ใช่ครับ
11 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์รวมถึงวันนักขัตฤกษ์ 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาค่ะก็มาเยี่ยมชมกันได้นะคะก็จะได้เรียนรู้เรื่องราวที่อาจจะไม่เคยเรียนรู้มาก่อนนะคะแล้วก็เชื่อมั่นค่ะว่ามาที่นี่แล้วก็อยากจะกลับมาชมอยู่บ่อยๆด้วยนะคะวันนี้ช่วงโต๊ะข่าว ETV ขอขอบพระคุณค่ะคุณอุปถัมภ์นิสิตสุขเจริญผู้อำนวยการอาคารนิทรรศน์รัตนโกสินทร์ที่วันนี้มาร่วมพูดคุยในช่วงนี้กันนะคะขอบพระคุณมากสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับช่วงโต๊ะข่าว ETV ในวันนี้ค่ะวันนี้ดิฉันวราพรบุญพรวงศ์ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ